อาวุโสอ่านค่ะ
Keeping it tight if a nigga wanna go to war.
เอ่อก็ตัวที่ buff ก็จะมีเฟย์ครับ มีแบบโดดข้ามกำแพงไกลขึ้น แล้วก็ ulti แบบปรับใหม่หมดเลยก็คือ มันจะเปลี่ยนศัตรูเป็นหยกก่อนที่จะระเบิดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีนาโกลูรูเป็น ulti เป็นบินข้ามกำแพงได้อืมแล้วก็ปรับ passive นิดหน่อยครับ แบบมีนกมาจิกก็แรงขึ้นเออเซียงยู่ใช่แบบเพิ่ม damage recovery ครับ จะมีตุนครับ nerf damage แล้วก็กาโร่ nerf stat critical เอ่อแล้วก็เตียนเว่ยเอ่อ nerf damage เหมือนกันครับ กับลอร่าก็จะเป็นเอ่อ nerf damage โดยรวมครับ stat
Only getting started when it's midnight.
เล่นได้ครับไม่ได้ไม่ได้ nerf เยอะอะไรครับ เหมือนเขาแบบว่าลดความเก่งต้นเกมเฉยๆอยากให้เกมมันแบบยื้อไปถึง late ครับ แล้วก็มีการปรับ mega creep มันอ่อนลงตัวที่ buff มาเซียงยู่เนี่ยเฉยๆคือเล่นไม่ได้เลยตอนนี้แบบอ่อนกว่าเดิมเยอะตั้งแต่มันปรับ skill มาใหม่ ก็เลยน่าจะต้อง buff นะครับตัวมันอ่อนพวกตัวที่ buff แต่เฟยเฟยเก่งขึ้นเยอะเลยครับที่โดดข้ามกำแพงได้ ตอนแรกก็คือไม่ค่อยเก่งตอนนี้คนเล่นกันทุกตาเลย